เอามาผลิตเป็นแบตเตอรี่ใหม่อีกครั้งนะครับ เป็นการรีไซเคิลนะครับ ส่วนพลาสติกอะไรแบบนี้เขาก็น่าจะแยกด้วยนะครับจะแยกขายเป็นพลาสติกนะครับ ครับก็สวัสดีครับมาพบกับช่างชิงจากร้าน เอ ดี แบตเตอรี่ทุ่งสงกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องแบตเตอรี่เก่านะครับ นี่ครับก็เป็นแบตเตอรี่เก่านะครับ พอลูกค้ามาที่ร้านนะครับ หรือว่าหรือว่าคนที่ผ่านไปผ่านมานะครับ มาถามว่าโอ้ทำไมแบตเตอรี่เลอะจังเอาไปทำอะไรนะครับ เราก็บอกว่าเป็นแบตเตอรี่เก่านะครับ ที่ลูกค้าบางคนเอามาขายนะครับ หรือว่าเอามา turn นะครับ ก็มีทั้งแบบที่เป็นของมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็แบตรถ กระบะรถเก๋งนะครับ หรือว่ารถบรรทุกรถไถต่างๆนะครับ มีหลายขนาดนะครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่เก่านะครับ หรือว่าเป็นซากแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งภายในนะครับมันจะมี ตะกั่วอยู่ด้านในนะครับ เขาจะเอาไปขาย ส่งขายที่โรงหลอมนะครับ เขาหลอมตะกั่วนะครับ เพื่อ เอามาผลิตเป็นแบตเตอรี่ใหม่อีกครั้งนะครับ เป็นการรีไซเคิลนะครับ ส่วนพลาสติกอะไรแบบนี้เขาก็น่าจะแยกด้วยนะครับจะแยกขายเป็นพลาสติกนะครับ ก็ ส่วนบางลูกนะครับ บางลูกนะครับที่พอใช้งานได้นะครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็เอาเอามา ฟื้นฟูนะครับ บางลูกก็ได้ไม่ได้นะครับ บางลูก อ่าก็โชคดีนะครับ บางลูกที่ว่า บางครั้งนะครับ ไดชาร์จของลูกค้าเสียนะครับ เป็น ลูกค้าขาจรอะไรแบบนี้นะครับ มันเสียไฟหมดนะครับ ถ้าเราชาร์จอยู่นะครับ ก็ลูกค้ารีบไปไม่ทันนะครับ ลูกค้าก็เปลี่ยนเลยนะครับ เราก็ รับเตือนไว้นะครับ แล้วก็เอามาฟื้นฟูอีกครั้งนะครับ เพื่อกลายเป็นแบตมือสองนะครับ หรือว่า บางครั้งนะครับ มันขายเป็นแบตมือสองสตาร์ทรถไม่ได้นะครับ บางลูกก็ขายให้กับเป็นพวกแม่ค้าในตลาดนัดนะครับ จะใช้ เปิดไฟส่องสว่าง เปิดพัดลมอะไรต่างๆแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็ใช้ในงานโซลาร์เซลล์นะครับสำหรับเก็บไฟสำรองนะครับ และก็มีอีกส่วนหนึ่งที่มัน ใช้งานไม่ได้เลยนะครับ มันก็เสียจริงๆนะครับ ต้องขายซากมันครับ ส่วนนี้เป็น แบตมอเตอร์ไซค์นะครับที่ เป็นยังพอเก็บไฟนะครับ ใช้เป็นไฟส่องสว่างได้นะครับอันนี้ผมก็ดัดแปลงนะครับ เมื่อก่อนเป็นไฟโชว์หน้าร้านนะครับ อืมอันนี้ก็ ยังใช้ได้อยู่นะครับ สำหรับเปิดไฟเท่านั้นนะครับ ส่วนอัตราราคารับซื้อนะครับก็ขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่ด้วยนะครับ ถ้าพื้นที่ไหนนะครับ จังหวัดไหนอยู่ใกล้กับโรงโรงหลอมตะกั่วนะครับ ราคาก็จะได้ดีนะครับ หรือว่า บางครั้งก็อยู่ไกลนะครับ ไม่มีร้านไม่มีไม่มี คือไม่มีคนมารับซื้อนะครับ ทางร้านเราก็ต้องออกไปขายเองนะครับ ซึ่งมันจะมีค่าใช้จ่ายค่ายกค่าน้ำมันนะครับ อันนี้ก็ราคาอาจจะถูกหน่อยนะครับ หรือว่านี่ครับสมมติว่า บางครั้งนะผมก็เคยไปขายนะครับ ไปไปขายกับร้านรับซื้อของเก่านะครับ ถ้าเป็นร้านเล็กๆหน่อยก็ราคาก็น้อยนะครับ ได้ราคาน้อยแล้วก็ถ้าเป็นร้านใหญ่ๆก็ได้ราคาสูงนะครับ แต่ว่ามันไม่สะดวกสำหรับร้านนะครับ เพราะว่า มันต้องยกอะไรนะบางครั้งน้ำกรดหกใส่รถเราด้วยนะครับ ก็มีอยู่นะครับแบตเตอรี่มันแตกอะไรแบบนี้ครับ พักหลังๆก็ก็จะมีตัวแทนนะครับ เป็น เป็นมีมีคนมาซื้อที่ร้านเลยนะเขาเขาจะเหมาเป็นลูกนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่นะครับ ถ้า ร้านของเราอยู่ไกลหน่อยนะครับเขาก็จะหักอ่า หักลดราคาด้วยด้วยนะครับ เพราะว่าเขาก็ต้องเสียค่าน้ำมันนะครับ อย่าง รถอ่าไซส์รถเก๋งแบบนี้นะครับก็จะซื้ออยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย นะครับ ขึ้นอยู่กับสถานที่แล้วก็จังหวัดนะครับ อยู่ไกลไม่ไกลนะครับ ถ้าเป็น ไซส์กระบะนี้ สี่ร้อยถึงห้าร้อย นะครับ ลูกเล็กนี่ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงถึงสองร้อย นะครับ ก็แล้วแล้วแต่พื้นที่จริงๆนะครับ ก็ถ้าเป็นลูกใหญ่นี้คือ หก เจ็ดร้อย แปดร้อย นะครับ ถ้าเรามีจำนวนเยอะๆนะครับ ก็สามารถต่อรองได้นะครับ คือเรามีของเยอะ อ่าเราก็ต่อรองราคาให้สูงได้นะครับ แต่ถ้ามีน้อยๆนะครับ ก็ราคาคือ ก็ว่าเขาจะกดราคานิดนึง <laughs> อะไรประมาณนี้ครับ ดังนั้นนะครับช่วงแรกๆนะครับที่ผมขายนะครับก็ก็มีคนมาซื้อนะครับ มีอยู่ มีอยู่เจ้าเดียวนะครับ ที่ว่ามาซื้อก็โดนกดราคาไปเยอะเหมือนกันนะครับ ไปหลายบาทนะครับ พอหลังๆนะครับ มีเจ้าอื่นเริ่มมานะครับ ก็เริ่มมี คู่เทียบราคานะครับ ว่าเออเราบอกก็บอกว่าเจ้านู้ ซื้อแพงกว่านะครับ พอเจ้าใหม่มาเออเขาก็ให้ราคา ราคาดีขึ้นกว่าเดิมหน่อยนะครับ ก็อันนี้ก็มาบอกกันนะครับว่า แบตเตอรี่เก่าซากแบตเตอรี่นะครับ มันมีราคานะครับ แล้วก็บางลูกนะครับ เราไม่จำเป็นต้องขายนะครับ ถ้าว่ามีใครมีญาติอะไรหรือว่าพื้นที่เรามีคน ใช้โซลาร์เซลล์เยอะไฟสำรองเยอะนะครับ เราก็สามารถขายต่อได้อีกนะครับ แต่การขายนะสมมติว่าลูกนี้เราซื้อมา ห้าร้อยนะครับแต่เราไม่ได้ขายหกร้อยนะครับเราขายหกเจ็ดแปดร้อยก็แล้วแต่นะครับเพราะว่า ถ้าเราขายเป็นมือสองนะครับทางร้าน จะมีการรับประกันด้วยนะครับคือถ้าเสียภายในประกันเราก็เปลี่ยนลูกใหม่ให้นะครับ เราซื้อมาห้าร้อยเราต้องขายแพงกว่าห้าร้อยนะครับอันนี้ก็มันเป็น หลักอยู่แล้วนะครับเราต้องได้กำไรบ้างนะครับเรา เราต้องมีการชาร์จฟื้นฟูแล้วครับแล้วก็การรับประกันให้กับลูกค้านะครับก็ อันนี้ก็เป็น ข้อมูลมาแชร์กันนะครับว่าแบตเตอรี่เก่าซากแบตเตอรี่เขาเอาไปทำอะไรครับก็ประมาณนี้นะครับผมสวัสดีครับ